อ่าหลีกเลี่ยง อ่าไปทำเรื่องนู้นเรื่องนี้มันไม่ได้ไงคือกฎหมายมันมีเป็นกฎหมายกฎหมายก็คือกฎหมายคุณจะไปหลีกเลี่ยงมันไม่ใช่ไง <coughs> ไม่ถูกต้องนะครับ เอฟ ซี บอกได้เลยไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเข้าสู่กระบวนการเออก็แค่นั้นแหละยังไงก็เสียค่าปรับ ใช่ไหม เสียค่าปรับไปมันก็จบนะ เออ ไปดื้อดึงทำไมดื้อดึงเนี่ยทำให้เสียอีกนะไอ้บอกได้เลยเสียนะคุณไป อ่าขัดขืนเนี่ย เสียอีก เออแทนที่จะเสียต่อเดียวไปเสียอีกหลายต่อ อืม <coughs> แล้วเรื่อง ไปแจ้งข้อหาเขาหาหาว่าขู่ หาว่าข่มขู่นะครับนะข่มขู่ ขู่กระโชกขู่นู่นนี่นั่นนะครับแต่อย่าลืมนะ เอฟ ซี นะว่า วันนั้นที่คุณเข้าไปอ่ะ คุณไปข่มขู่เขาหรือเปล่าถูกไหม เออคุณเข้าไปบุกรุกเข้าไปไหม เออขออนุญาตเขาแล้วเหรอ <laughs> ถูกไหม อันนั้นนะบุกรุกโดยแท้จริงเข้าในเคหสถานนะครับ เออของทางราชการเลยอันนั้นชัดเจนเลย เอออันนั้นอีกดอกหนึ่งนะครับดอกหนึ่ง ซึ่งถามว่าเอาผิดได้ไหมเต็มๆนะครับ ขึ้นหัวข้อเหมือนกันเหรอแอดไม่รู้เลยนะครับอันนี้แอดไม่รู้เลยนะ อืม แอดไม่รู้เลยว่าขึ้นหัวข้ออะไรนะแอดไม่รู้ทางนู้นไม่ได้ดูเลยนะว่าเขาขึ้นหัวข้อแบบไหนนะ อืม แต่นี่ ก็คิดว่าเขาพยายามจะต่อสู้ไงอืมเราก็คิดได้ตรงนี้ไงแล้วเราก็พอจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วถูกไหมล่ะอืมเราพอจะรู้ว่า ผลกระทบนะมันคืออะไรยังไงนะครับอ่าบทลงโทษมันคืออะไรแบบไหนถูกไหม เราก็ไปหาข้อมูลมา เออเราเราลองไปหาข้อมูลมาว่า ข้อมูลเนี้ยได้มายังไงแบบไหนถูกไหม อ่า เพราะฉะนั้น มันมีนะครับมันมีอ่ะ มันมีบทลงโทษของมันอยู่แล้วนะครับมีเสียค่าปงค่าปรับนะมันมีอย่างนี้เลยมันเป็นอาญาไอ้ตีบอกเลยมันเป็นอาญาแล้วล่ะ <coughs> เพราะมันเป็นทรัพย์ทรัพย์สินของทางราชการ อ่า ขนาดเอาง่ายๆเขาพูดเลยว่า ถึงจะเป็นที่ของคุณเอง นะนะที่ โดยชอบธรรมด้วยนะเป็นที่ของคุณเองคุณก็ต้องทำเรื่องขอ เหมือนเลย เหมือนขอน้ำประปาขอไฟอ่ะ ขอไฟฟ้าขอน้ำประปาน่ะเหมือนเลยคุณก็ต้องทำเรื่องขอไหมคุณจะไปลักลอบต่อได้ไหมก็ไม่ได้ไง <laughs> มันผิด เออมันผิด เอฟ ซี มันผิด นะ คุณจะไปขอเอ่อเยียวยาขออารมณ์อร่วยกันนู่นนี่นะมันไม่ใช่ไง เออมันผิด แล้วคุณไปขอความเป็นธรรมอ่ะ มันขอไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีอำนาจ การที่ ไปที่ตรงนั้นน่ะศูนย์ดำรงธรรมนะ เอฟ ซี นะเขาไม่มีอำนาจนะ เขาก็จะโยนให้กรมทรัพย์มาอยู่ดี กรมทรัพย์เป็นผู้ชี้ขาดว่าถูกหรือผิด ถูกไหมถูกหรือผิดตรงนั้นต่างหากนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวตรงนี้มันเกี่ยวกับอะไรมันเกี่ยวกับกรมทรัพย์ เออมันเกี่ยวข้องกับตรงนี้เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเลือกนะครับ ก็ต้องไปให้กรมทรัพย์เขาก็ต้องเรียกกรมทรัพย์มาตรวจสอบอยู่ดี นี่ไง เอฟ ซี คุณถึงคุณจะไม่เอาหน่วยงานนี้มันเป็นไปไม่ได้คุณจะเอาหน่วยงานอื่นมาตรวจสอบมันเป็นไปได้ไหมมันไม่ได้เขาไม่ข้องเกี่ยวเขาไม่รู้เรื่อง เออ เขาไม่มีอำนาจเลยล่ะเพราะว่าอำนาจเนี่ยมันอยู่แต่ละกระทรวงกระทรวงไง เอออยู่ อยู่ความรับผิดชอบของใครเขาจะเป็นอย่างนั้นเออความรับผิดชอบตรงนี้ก็จะตรงนี้ นี่ไง เอฟ ซี เพราะฉะนั้นไปอ้างไม่ได้นะครับไปอ้างไม่ได้ว่า ได้ทำเรื่องขอนู่นนั่นแล้วก็พยายามจะระดมชาวบ้านไป ระดมไปเพื่ออะไรชาวบ้านก็จะเสียเงินกันกันละนาวเลย <laughs> เออ เสียเงินแล้วโอ้โหนะ เอฟ ซี เป็น เป็นพูดง่ายๆอ่ะ เกือบสองหมื่นอ่ะ สองหมื่นไม่เกินสองหมื่นนะครับแล้วก็มีคดีอีก คดีจำอีกจำคุกอีกรอลงอาญาอีก เอฟ ซี เอ้ยนะครับเป็น เออพูดง่ายๆนะ เออมันเป็นประวัติไปเลยกลายเป็นประวัติเลยเห็นไหม อืม คือพูดง่ายๆอ่ะ ก็บอกแล้วว่า โทษจำนะอาจจะไม่ได้ติดหรอกแต่ว่าโทษโทษอ่า ปรับเนี่ยมีอยู่แล้วโทษปรับมีแน่ๆ อืม ไม่เกี่ยวนะครับแม่เลี้ยงอะไรไม่ไม่เกี่ยวทั้งนั้นแหละคุณจะไปอ้างเนี่ยใครก็อ้างได้แหละ <coughs> ใช่ไหมถ้ากระทำความผิดอ้างนู่นอ้างนี่ใครก็อ้างได้สิ อย่างนั้นคนอื่นที่เขาทำนะเขาก็อ้างตลอดสิ เอฟ ซี อืม ใช่ไหมเขาก็อ้างสิเพราะฉะนั้น <coughs> ใครก็แล้วแต่ที่กระทำผิดอ่ะ มันอ้างไม่ได้ไง อืมอ้างไม่ได้หรอก เอฟ ซี บอกตรงอ้างไม่ได้ ไปอ้างได้ยังไงแต่เมื่อคุณผิดอะ ไปอ้างว่าโอ้ยฉันโอ้โหลำบากบ้างเอาง่ายๆนะ ถึงจะเป็นขอทานก็แล้วแต่นะขอทานไปขโมยของผิดไหมถามขอถามแค่นี้ ไปร้องขอความเป็นธรรมได้ไหมไม่ได้ก็กระทำความผิดมันผิดไปแล้วอะ <laughs> เออมันผิดไปแล้วมันจะไปขอความเป็นธรรมได้ไงก็มันผิดไปแล้ว ถูกไหมถึงคุณจะเป็นขอทานเนี่ยขอทานเนี่ยเดินเข้าห้างไปขโมยของในห้างได้ไหม มันผิดไหมผิดสิจะเหลือเลยโดนจับมันก็กฎหมายมันบอกอยู่แล้วว่าคุณขโมยของเขาเนี่ยมันผิดอาญาอยู่แล้วมันผิดกฎหมาย เขาก็ต้องดำเนินคดี อืม มันชัดเจนแล้วเขาจะให้ความสงสารไม่ได้ในเมื่อกฎหมายเขาต้องใช้บังคับ ใช้กฎหมาย แบบแบบตรงไปตรงมา ไม่ว่าคุณเป็นใครคุณจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับหรือคุณจะเป็นยาจก นะเป็นขอทาน <laughs> ก็ต้องโดนแบบเดียวกันเออโดนลักษณะเดียวกัน ไปอ้างอย่างนั้นไม่ได้โอ้ฉันน่าสงสารนะอย่าทำฉันนะฉันสงสารฉันน่าสงสารมาก เออหน้าดีโตนแท้ เออเดี๋ยว เอฟ ซี ก็ให้ของมาเป็นลังอีกแล้วนะ <laughs> เออเห็นไหม มันไม่ได้นะ เอฟ ซี นะมันบอกตรงว่ายังไงก็ต้องเข้าสู่กระบวนการคุณจะเลี่ยงไม่ได้ อืมก็ตามนั้น แล้วจะไปดึงชาวบ้านมาน่ะคิดดูชาวบ้านเขาจะโอเคด้วยไหม อืมมารับทราบข้อกล่าวหาน่ะนะ <laughs> เขาคงไม่อ่ะแอดว่าเขาคงไม่โอเคแหละนะ เอาจริงๆ เขาไม่เอาด้วยหรอกเพราะว่าหนึ่งเสียเงินแน่ๆ อืม ยางตลาดนะครับฝนตกหนักจ้า อ๋อที่นี่ก็ตกเนี่ยโหหลบมาทางในก็ตกนะครับ เอฟ ซี คือพูดง่ายๆว่าออกจากสี่กอก็ตกอยู่สี่กอก็ตกนะ โอ้วันนี้แอด สงสารแมวมากเลยแอดสงสารแมวแอดมากเลยนะ เอฟ ซี นะ เออ ก็คือ ก็คือแมวน่ะ เป็นลูกแมวอะเนาะ มันเข้าไปนอนอยู่ตรงหน้ารถแอดไม่รู้หรอกว่ามันไปนอนตรงไหนยังไงเพราะมันหลบฝนไปเราไม่รู้นะ แล้วก็ติดเครื่องเลยอ่ะ เออติดเครื่องปุ๊บเนี่ย ใบพัดมันก็ตีสิใช่ไหมมันตีหน้ามันเลย เอฟ ซี โอ้โหมันร้องวิ่งโอ้โห แอดตกใจมากเลยรีบไปดูมันเลยอ่ะ ตาได้ปิดเลยนะเนี่ยมันตีตีตรงตาเนี่ยซีกซีกข้างหนึ่งเลยแหละซีกตาข้างหนึ่งแอดสงสารมันมากเลย แอดไม่รู้จะทำยังไงเลย เอฟ ซี ตอนเนี้ย อืมเลือดปากออกอะไรตานี่ปิดข้างหนึ่งมันต้องเจ็บนะคืนนี้แอดว่าเจ็บมาก อืม แอดว่าจะเอาเอายาเนี่ย เอายา เอายาไอ้ขยี้อาหารให้มันกินหน่อย ยาแก้อักเสบหรือยาแก้ปวดอะไรแล้วแต่ มันร้องโอ้โหน่าสงสารมันอ่ะ เอฟ ซี เอาจริงๆนะทุกตัวน่ะแมวน่ะถ้ามันบาดเจ็บมาหรืออะไรเนี่ยเราก็ต้องเราไม่ได้มีเจตนาเราไม่รู้ว่ามันเข้าไปอยู่ข้างในหน้ารถอ่ะ เอาจริงไม่รู้เลย เออเสียงพอติดเครื่องปุ๊บมันบุ๊บบักบุ๊บบักบุ๊บบักเลยแหละบุ๊บบักมันก็วิ่งออกมาเอาแล้วแอปยิหยุดเลยหยุดเครื่องแล้วก็วิ่งวิ่งไปดูมันอ่ะ มันวิ่งกระเจิดกระเจิงไปเลยอ่ะ โอ้พอไปเห็นมาแล้วแอดสงสารมันเลย ไม่รู้จะทำยังไงกับมัน ก็เดี๋ยวจะไป เอายาเนี่ยแหละยาแก้อักเสบนะเป็นยาแคปซูลเนี่ยนะแกะออกมาแล้วก็จะไปโรย ไปโรยใส่อาหารนิดหน่อยแล้วก็ให้มันป้อนให้มันกินอ่ะเออลูกมันยังไม่โตดีเท่าไหร่เลยอ่ะ เออ <coughs> อยู่สามคนเหรอ <coughs> ก็ก็ต้องเรียกตาก็ต้องเขาก็ต้องเรียก ตาเรียกปู่แหละนะครับเลี้ยงหลานนะนะอ่า ใช่ไหม เรียกตาก็ได้เรียกปู่ก็ได้มันต้องถามว่าหลานน่ะ หลานคนนั้นน่ะเขาเป็น เขาเป็นลูกใคร เออถ้าเป็นลูกของ ถ้าคุณเป็น อ่าเป็นพ่อของแม่เขาน่ะ เขาก็ต้องเรียกคุณตา แต่ถ้าคุณเป็น เป็นพ่อของผู้ชายอะนะเขาก็ต้องเรียกปู่ <laughs> เออลำดับญาติอ่ะเขาก็ต้องเรียกปู่ เออถ้าคุณเป็นเป็นพ่อของลูกชายนะ เออเขาก็ต้องเรียกอ่าหลานก็ต้องเรียกปู่แล้วถ้าเกิด อ่าถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นอ่า เป็นพ่อของผู้หญิงเนี่ย เป็นฝ่ายแม่ของหลานอ่ะ ก็เรียกตาเออก็ต้องเรียกเป็นตานะครับ <coughs> ก็มีแค่นั้นแหละนะครับ ถ้าคุณ มีลูกชายนะลูกชาย อ่ามีหลานก็ต้องเรียกปู่นะครับ ลูกผู้หญิงถ้าลูกผู้หญิงมีหลานก็ต้องเรียกตา ตายายอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นตายายนะ มันชัดเจนนะครับ อืม อ่ะก็ว่ากันเนาะ แล้วเราสงสารมันร้องหงิงงิงงิงเลยปวดมันอะนะครับ ลูกของลูกชายก็เรียกปู่เลยไม่คิดมากนะเรียกปู่เลย ถ้ามีลูกสาวก็ลูกของลูกสาวก็ต้องเรียกตา ลูกของลูกสาวต้องเรียกตา นี่คือตามลำดับญาติที่ถูกต้องนะ อืม ตามลำดับญาติที่ถูกต้อง ก็เรียกตาไป <coughs> ยโสฝนตกหนักเนี่ยอันนี้ก็ฝนตกเหมือนกันเนี่ยมันไม่รู้จะตกทำไมเนี่ยเนี่ยมันเริ่มหยุดแล้วเนี่ย น่าเบื่อจริงๆนะครับ เอฟ ซี เออก็ว่ากันเนาะ นี่แหละแง่กฎหมายนะมุมมองของกฎหมายนะคุณจะเอาชาวบ้านเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้นะเรื่องนี้ฉันบอกได้เลย แล้วก็ชาวบ้านเขาคงคงไม่ออกมา รับ อ่ารับสารภาพแล้วก็เสียเงินค่าปรับไปหรอก เออมันก็ไม่น้อยนะ เอฟ ซี นะตอนแรกก็คิดว่าไม่กี่พันเนี่ยมันไม่ใช่ไงเนี่ย <laughs> เออมันไม่ใช่ไง เออมันก็หลายตังค์อยู่นะเออไปดูได้นะครับไปดูได้กฎหมายมันดูได้หมดทุกคนแหละ เออดูเอ่อ เรียนรู้ได้กฎหมายไงกฎหมายเรียนรู้ได้นะครับบอกตรง เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้ไม่ต้องกลัวนะ อ่า <coughs> มันมีกฎกติกามันบอกอยู่แล้วนะครับคุณจะไปเปลี่ยนแปลงจากนี้ได้ไหมไม่ได้มันต้องอยู่ในแง่มุมของกฎหมายอยู่อยู่ในกรอบของกฎหมายจะไปออกนอกกฎหมายอย่างนั้นกฎหมายก็จะไม่ศักดิ์สิทธิ์เลย เออกฎหมายก็จะไม่ศักดิ์สิทธิ์เลย อ่า เพราะฉะนั้นก็ต้องแง่มุมของกฎหมายนะครับอยู่ในเล้งของกฎหมายนั้นๆอ่าเพราะฉะนั้น อ่าจะไปเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นนะครับไม่ได้นะครับไปแก้ไข เอ่อเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้เพราะอะไร <coughs> กฎหมายเขาระบุเอาไว้แบบนั้น หนึ่ง อ่าก่อนหน้าคุณก็ต้องทำเรื่องขอถูกไหมอ่าขอ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่มีเอกสารอะไรบ้างแล้วก็เสีย อ่าการทำเรื่องขอเท่าไหร่เขาระบุมาให้เสร็จสรรพเลย <coughs> ระบุมาให้เสร็จสรรพเลย ชัดเจนนะครับอืม แล้วก็ใช้ระยะเวลาการรอคอยเท่าไหร่ประมาณไหนนะเออเขาก็บอกประมาณการมาให้ นี่แหละชัดเจนนะครับ อันนี้จากกรมทรัพย์เลยนะ เอฟ ซี นะจากกรมทรัพย์เลยเออกรมทรัพย์เขาก็จะระบุไว้อยู่แล้ว กดให้แล้วครับแอดแดงนะคุณแดงนะก็สวัสดีครับผม ดูย้อนหลังให้ตลอดขอบคุณมากนะครับไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณมากมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> นะ ก็ คาดหวังความยุติธรรมในแง่มุมของกฎหมายเนาะ เอาง่ายๆขนาดลุงแกนะใครไปร้องแกก็ต้องเข้าสู่กระบวนการถามว่าแกจะหนีไหมแกจะโวยวายไหม เออโวยวายไหมหนีไหมไม่มี เออแกก็ไม่โวยวายแกก็ไม่หนีนะครับแกก็ยังอยู่ เออแกก็สู้ไป เขามาร้องเรียนแกก็ต้องดูว่าผิดหรือถูกก่อนเออ เออมันมันชัดเจนอยู่แล้ว เอฟ ซี เขาก็ต้องดูก่อนว่ามันผิดหรือถูกก่อนเออถ้าถ้าเขาผิดเขาก็ต้องสู้เขาก็ต้องเข้าสู่กระบวนการไป เนี่ย แต่อันนี้เขาไม่ยอมเขาบอกว่ามันไม่ได้เขาไม่ยอมเขาต้องฟ้องนะครับนะ มันต้องดูว่าตัวเองผิดหรือถูกก่อนขั้นแรก ถูกไหมดูตรงนั้นก่อนผิดหรือถูก เออถ้าผิดคุณก็ต้องแก้ไปสิ เออคุณจะไปเล่นงานเขาได้ยังไงเนี่ยเมื่อเขาเขาทำตาม หน้าที่ ทุกคนคนไทยถามว่ามีหน้าที่มีมันเป็นหน้าที่ เออบางคนเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นพลเมืองดีเขาร้องตามพลเมืองดี <laughs> เออพลพลเมืองดีถ้าไปเห็นคนอื่นที่เขาทำกำลังทำความผิด เขาก็ต้องไปร้องเรียน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นหูเป็นตาเป็นหูเป็นตาให้ทางหน่วยงานข้าราชการอ่าเป็นหูเป็นตาเห็นไหมล่ะ <coughs> เออ ใช่เขาผ่านมาแล้ว <coughs> อืม เขาผ่านมาหมดแล้วเอาพูดง่ายๆเขาผ่านมาหมดแล้วลุกทุกเรื่อง ถามว่าเขา เขาต้องไปเล่นงานชาวบ้านดึงชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมไหม ไปดูชาวบ้านเขาไหมว่าชาวบ้านเขาผิดไหมจะต้องดึงมาไม่ได้ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันไม่เลยเขาไม่พูดอย่างนั้นเลย <coughs> ในเมื่อเขาผิดอ่าทุกคนเห็นว่าเขาผิดทุกคนลง ใช่ไหมลงความเห็นว่าผิดอ้าวเขาก็แก้ไป เขาก็แก้ แก้มันถูกแค่นั้นเอง เห็นไหมล่ะ แล้วคืออะไรล่ะคราวนี้อันนี้จะยังไงล่ะ <laughs> เอออันนี้คือยังไงถามหน่อยนะครับอันนี้คืออะไร เออแก้ยังไงแก้แบบไหนยังไง นี่แหละ คุณจะไปให้เขาแก้กฎหมายมันแก้ไม่ได้กฎหมายมันมี มีไอ้บันทึกเอาไว้อยู่แล้วว่า ผิดทำยังไงผิดเนี่ยทำยังไงแบบไหนนะครับแล้วก็ เวลาทำให้มันถูกเนี่ยทำยังไงเขาก็ระบุชัดเจนอยู่นะ ละเอียดคือไม่ไม่มีสิทธิ์ไป คัดค้านเขาได้หรอกเพราะว่าอะไร มันเป็นกฎหมายไงในเมื่อคุณรู้ว่ามันผิด นะคุณก็ต้องเข้าสู่กระบวนการคุณจะไปดื้อแพ่ง ไปเรียกร้องความเป็นธรรมไปเรียกร้องความเป็นธรรมได้ยังไงในเมื่อมันผิด ถูกไหม ถ้าคุณถูกกลั่นแกล้งที่คุณไปเรียกร้องได้เลยถ้าคุณถูกกลั่นแกล้งคุณเรียกร้องเขาได้เลย เขาก็จะไป แก้ไขให้ถ้าคุณถูกกลั่นแกล้งแต่ขั้นแรกเนี่ยเขาต้องตรวจสอบก่อนว่ามันถูกหรือผิดก่อน ขั้นแรกเนี่ยถูกหรือผิดก่อนต้องไปตรวจสอบก่อน ถูกไหมล่ะ <coughs> ถ้าเกิดคุณถูก เออถ้าเกิดคุณถูก คุณก็ไปเรียกร้องความเป็นธรรมไป เข้าทุกหน่วยงานไปเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับไปฟ้องร้องเขาก็ยังไงก็ว่ากันไปตรงนั้นอันนั้นมันชัดเจน แต่ต้องคุณถูกก่อนนะ เออคุณต้องถูกก่อนนะ แต่ถ้าคุณผิดแต่คุณไปคัดค้านคุณจะไปเล่นงานเขาเนี่ย มันไม่ใช่แล้วนะครับไม่มีไม่มีใครเขาทำกันหรอกนะ เอฟ ซี ทำไปก็แพ้อยู่ดี อ่า ใช่ก็มันต้องขออนุญาตเขาต้องขออนุญาตก่อน แล้วแล้วการที่ไม่ได้ขออนุญาตเขาก็มีบทลงโทษให้เห็นอยู่แล้วเขาบอกระบุเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันมีบทลงโทษว่าบทบทบทลงโทษยังไง อ่าติดคุกหกเดือน ปรับสองหมื่นไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเขาก็บอกอยู่นะ <laughs> เออเขาก็บอกอยู่ <coughs> เห็นไหม นี่ตามกฎหมายนะ เอฟ ซี นะมันเป็นกฎมันเป็นอาญาเอ็ดว่ามันเป็นอาญาเพราะว่ามันมันเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน เอ่อทรัพย์สินของหลวง <coughs> ถึงจะเป็นรายชื่อเขาก็ระบุแล้วเลยว่า ถ้าเกิดเป็นชื่อของคุณเนี่ยยังไงคุณก็ต้องขออยู่ดีถ้าเรื่องนี้ ไม่มีทางว่าคุณจะไป ซุกซุกซ่อนๆไปแอบจะทำตาม อ่าถ้าเป็นที่ของคุณเนี่ยคุณจะไปทำด้วยภาระการเนี่ยมันไม่ได้นะมันผิด อืม อันนั้นเดี๋ยวเขาก็ว่ากันไปอีกทีนึงอันนั้นเดี๋ยวเขาก็ว่าไปอีกทีอันนั้นมันเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง แต่ขั้นตอนหลักตรงนี้น่ะยังไงก็ผิด อ่าเพราะว่าคุณขัดขวางนะไม่ให้เขาเข้ามา อ่า ตอนแรกเขาก็คิดว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆก็คงไม่ต้องมีเอกสารก็ได้เขาคิดอย่างนั้นไง แต่เขารู้แล้วแล้วว่าตอนเนี้ย เขาไม่ให้เป็นเรื่องเล็กเขาพูดอย่างนี้เขาไม่ให้เป็นเรื่องเล็กมันต้องเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่เขาก็ต้องบอก อ่าบอก ระดับชั้นต่อไปอีกนะ ไล่ตามระดับชั้นเลย <coughs> เออจากที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นรองเป็น อ่าเป็นชั้น ผู้น้อยนะครับ อ่าเป็นระดับรองหัวหน้าหรืออะไรก็ว่าไปต่อไปก็ระดับหัวหน้าหรือระดับผู้บริหารใหญ่ <laughs> ไล่เป็นเป็นสเต็ปไปนะไล่ไปเรื่อยๆเลยนะเออใครมีอำนาจที่ใหญ่เขาก็จะไล่แอดว่าคงจะไม่ต้องถึงอธิบดีมาก็ได้ละมั้งนะ เออไม่ไม่ต้องถึงให้อธิบดีลงมาเล่นเองหรอกนะ เออเพราะว่าเรื่องแค่นี้เนี่ยให้ลูกน้องเขามาทำเขาก็ทำได้ <coughs> ถูกไหม ไม่ต้องไม่ต้องให้ระดับ หัวหน้าใหญ่มามันก็เกินไปนะเอ็ดว่า อ่า แค่นี้แค่นี้ก็ใหญ่เพียงพอแล้วแอดว่าแค่นี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วยิ่งจะให้สื่อลงมาในโอ้โห ชอบเลยนะครับ เขาจะได้มาเห็นว่าผิดหรือถูกไงก่อนขั้นแรกต้องมาดูก่อนว่าผิดหรือถูก <coughs> จะให้เขาประกาศไหม เออจะให้เขาประกาศไหมว่าเออที่ทำอยู่เนี่ยผิดหรือถูก แล้วสื่อจะต้องออกในลูกตรงๆก็คือว่าคุณต้อง อธิบายให้ชัดเจนว่าที่ทำอยู่นั้นผิดหรือถูกก่อน ถูกไหม เออถ้าทำผิดแล้วบอกว่าถูกนะมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคุณต้อง เออแถลงข่าวว่าตรงไปตรงมา เออว่าถูกหรือผิด ที่ทำอยู่นะเห็นไหมมันชัดเจนไหม เอฟ ซี นี่แหละ เพราะฉะนั้น มันไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ <coughs> ในเมื่อมันผิดก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการ อ่าถูกก็ว่ากันไปตามนั้น แต่ที่ผ่านมาที่ดูดูแล้วเนี่ยดูกันแล้วเนี่ยมัน มันไม่มีหรอกที่ว่าจะถูก เอ่อคุณต้องเข้าสู่กระบวนการแน่นอน ถูกไหมล่ะก็ต้องเสียหนึ่งเสียค่าปรับไป อ่าโทษจำก็รอลงอาญาไปอีกนะอีกดอกหนึ่งนะครับนะ <laughs> อ่า อีกดอกหนึ่งก็ว่ากันไป แล้วก็ที่ตรงนั้นก็ต้องมาสำรวจกันว่า คุณมีชื่อในที่ตรงนั้นหรือเปล่า อ่าอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับคุณมีชื่อ ชื่อที่อยู่อาศัยตรงนั้นน่ะชื่อจริงชื่อของคุณจริงหรือเปล่า อ่าถูกไหมมันต้องเป็นอย่างนั้นก่อน มันไล่ได้ เพราะว่าการเจาะเนี่ยเขาบอกว่าที่ที่จะไปขอนะที่ไปจะไปขอการจากการเจาะเนี่ย หนึ่ง เอกสารก็คือคุณต้องมีชื่อครอบครองอยู่ตรงนั้นก่อน อ่าที่ตรงนั้นอ่ะคุณต้องมีชื่อครอบครองแล้วก็มี อ่า ชัดเจนมีการระบุชัดเจนว่าตรงนั้นอาจจะมี อ่าเอกสารใบครอบครองนู่นนี่นั่นอ่ะที่ตรงนั้นน่ะนะ แล้วก็ ก็ค่อยไปขอแล้วก็มีแค่บัตรประจำตัวประชาชนไปแค่นั้น ก็จบ ถ้าไม่มีนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ เอฟ ซี นะบอกได้เลยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อ่าอันนี้จะใหญ่ขึ้นไปอีก <laughs> เออจะผิดเข้าไปอีกดอกหนึ่งโอ้โหงานนี้นะ เอฟ ซี นะเออยิ่งขุดยิ่งคุยนะอาจจะยิ่งเจอก็ได้เป็นไปได้นะมันเป็นไปได้อันนี้ต้องค่อยคอยดูกันต่อไปว่า มันจะขยายความมากขึ้นไปอีกหรือเปล่า อ่า ถูกไหม ไม่รู้ละ ถ้าใครถ้าใครมาร้อง เขาต้องเขาต้องแก้ไปเป็นเคสเคสเนี่ย ถูกไหมล่ะชาวบ้านเนี่ยเขาแอดว่าเขาไม่ไปหรอก นะ เออถ้าคุณคิดว่าเขาไม่ไปคุณอยากจะให้เขาไปให้ได้ คุณก็ต้องไปร้องเขาสิ เออ ไปร้องเขาเนี่ย คุณทำขนาดแบบนี้เนี่ย คิดได้เลยว่า ชาวบ้านเขาต้องคิดว่าโอ้โหเอาเขาเข้าไปอีกแล้ว เออเอาเขาไปมีส่วนร่วมอีกแล้วอย่างเงี้ยไม่ร้องก็เหมือนร้องนะ เอฟ ซี นะเออไม่ร้องก็เหมือนร้อง เออเพราะว่า เออเขาก็ไม่อยากจะยุ่งเพราะอะไรมันเป็นเคสไปนะเขาบอกเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนมาร้องอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มี <laughs> เออเขากลัว เขากลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวคนอื่นถ้าเกิดไม่ทำนะเดี๋ยวคนอื่นเข้ามาร้องเดี๋ยวจะยากลำบากโอ้คุณไม่ต้องเป็นห่วงเขา เออเป็นห่วงตัวเองก่อนนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเขา ว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้าไม่จะทำเรื่องนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมีคนมาลงมาร้องเดี๋ยวก็จะลำบากที่หลังนู่นนะให้ทำทีเดียวให้มันจบไปเลยเขาว่างั้นรวมทีเดียว นะ <laughs> ก็ต้องถามความคิดเห็นของชาวบ้านก่อนว่า คนที่มีบ่อ เขาจะโอเคไหม เออมันต้องดูตรงนั้นว่าเขาจะโอเคไหม เออ อย่าลืมว่าเขาคงไม่โอเคหรอกนะ แอดว่า มันไม่โอเคแน่ๆ แต่เขาก็ยังว่านะเขาก็อยากจะให้โอเคเพราะอะไรเออเขาจะได้มีเพื่อน นั่นแหละ เอฟ ซี ก็ดูเอาแล้วกันนะ ก็ก็บอกแล้วว่าของใครของมันนะครับเคสใครเคสมัน ของคุณคุณก็แก้ไปนะของชาวบ้านถ้ามีคนไปร้องเขาก็ต้องแก้ของเขา เออแต่ว่า ใครล่ะจะไปร้องชาวบ้านน่ะต้องถามตรงนี้ <laughs> เออเพราะมันต้องมีรายชื่อไง เอฟ ซี อะต้องมีรายชื่อไง มันก็มี พูดง่ายๆต้องมีรายชื่อ เออ แล้วคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเอ่อที่ในหมู่บ้านมีของใครบ้างเขาจะไปรู้ได้ไงคนข้างนอกอ่ะ เออถ้าไม่มีข้อมูลคนภายในที่ส่งไปให้นะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าข้างข้างในเนี่ยเขามี กระทำความผิดหรือไม่นะเรื่องนู้นเรื่องนี้เขามีไหมไม่มี <coughs> เออมันก็ดูเหมือนคล้ายๆเรื่อง อ่าปลาแวง ดูตรงนั้นดูคล้ายๆว่า ถ้าคนภายนอกเนี่ยถ้าเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยเขาจะรู้เรื่องราวพวกนี้ได้ไงแล้วใครเป็นคนให้ข้อมูลเขา อ่าใครเป็นคนให้ข้อมูลเขาก็ต้องคนภายในดิเขาถึงจะรู้ไง ไม่ใช่ว่าเขาหลับตานึกได้อ๋อมันไม่ใช่ ขนาดมายังมาถูกผิดแปลงเลย <laughs> เออมาชี้ไปทั่วเลยเป็นแปลงของใครก็ไม่รู้ไปกันทั่วเลยหามันก็ไม่มีใครรู้อยู่แล้ว เอฟ ซี ถ้าเขาไม่บอกไม่มีรู้หรอกว่าไปถูกแปลงหรือไม่ถูกแปลง เราอยู่ที่นี่เรายังไม่ได้สนใจเขาเลยว่าเอ้ยเขาที่ของเขาอยู่ตรงไหนกันบ้างถ้าเขาไม่บอกนะเราก็ไม่รู้หรอก เพราะเราก็ไม่อยากจะรู้อยู่แล้วด้วยว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ แต่ <coughs> นี่อย่างว่า เขาข้องใจเขาสงสัย เอฟ ซี มา เห็นไหมล่ะมันเป็นลักษณะนั้นนะครับบอกได้เลยว่ายังไงก็แล้วแต่